เรามาดูว่า น้ำยาอนามัยทำไมต้องใช้ทำไมต้องจำเป็นต้องใช้เพราะว่าทุกวันนี้บางคนอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับน้ำยาอนามัยแต่ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเยอะแล้วทีนี้ การตายอันดับหนึ่งเลยคือมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงเรามาที่นี่น้ำยาอนามัยนี่สำคัญจังไหนตัวนี้จะไปช่วยทำลายพวกเชื้อราที่อยู่บริเวณ จุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเฮาเนาะ
เชื้อแบคทีเรียด้วย
แม่นเชื้อแบคทีเรียบางครั้งเข้าไปเข้าห้องน้ำเนาะหม่องอื่นเข้าไปวัดไกลๆมันกันได้แต่เข้าห้องน้ำคุณเราไม่รู้ว่าห้องน้ำเขาสะอาดหรือเปล่ามีเชื้อโรคไหมบางครั้งเราอาจจะโดนเชื้อโรคกลับมาบ้างเพราะฉะนั้นแล้วน้ำยาอนามัยนี่จึงจำเป็นมากๆที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องใช้หมดแล้วก็จะช่วยลดกลิ่นอับ โดยเฉพาะช่วงเวลาของผู้หญิงที่มีประจำเดือน ตัวนี้มันจะช่วยได้และช่วยดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในร่างกายของคนเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นซ่อนเร้นต่างๆในร่างกายเราไม่ใช่เฉพาะตรงนั้นบริเวณรักแร้ก็มีเนี่ยแหละบางคนนี่อาจจะมีกลิ่นตัวแรงตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เอาไปฟอกทำความสะอาด คนที่มีกลิ่น
แม้กระทั่งคนเป็นรังแคเนาะก็สระ
ใช่เป็นรังแคก็ไปสระผมเป็นเชื้อราน่ะที่เป็นเชื้อรานะที่สาที่เป็นก้อนนะแกะออกมาเป็นเลือดตัวนี้เนี่ยซอยได้ดีเลย
ได้ หรือ คนเป็นสิวที่หลังหรือเป็นผื่นตามตัวจังซี่นะตัวนี้ช่วยได้
วิธีสาธิตก็คือก็จะมีแก้วแล้วก็เราอาจจะเอาน้ำปลาหรือปลาร้าก็ได้หรือจะเอาปลาหมึกเนาะไม่แบบมันได้หลายแนวเลยถ้าเฮาถนัด
แต่ความสะดวกของเฮา
ความสะดวกของเฮาเอาปลาหมึกก็ได้แต่ที่นี่อันนี้สิสาธิตวิธีของน้ำปลาเนาะวิธีสาธิตเฮากับเยาะน้ำปลาลงไป เนี่ยใส่แก้วสาธิตนี่ อันนี้
ที่จริงแล้วไอ้น้ำปลานี่คือเฮาบ่พกก็ได้ดอกเนาะเวลาไปสาธิตเลยยืมอยู่เฮือนเพิ่นเลย
เนี่ย เอาอยู่เงื่อนเพิ่น เอาปลาแดกก็ได้กินเหม็นๆนี่เอาไข่เพิ่นดมนี่
ดมอันนี้ดม
เอาดมดมเบิ่งเด้อ เป็นยังไงกินน่ะ
ได้กินน้ำปลาบ่ ให้แม่นดมน้ำแน่
กินน้ำปลานี่คือที่สุดแล้วบ่กินน้ำปลานี่
แม่นดมแม่น ให้ดมตุ๊กตาด้วย
มันเป็นกินยังไงแต่เปรียบเทียบ
ฮะ มันคือที่สุดแล้วบ่
คือ กินจุดซ่อนเล่นบ่
บางคนอาจจะบ่เหม็นขนาดนั้นแต่ว่าเราเปรียบเทียบกลิ่น
อยู่นำกันบ่ได้แล้วก็สิปานนั้น
ทีนี้เรามาใช้น้ำยาอนามัยของเราเนาะ
แต่ว่าสิบอกให้ฟังเด้อเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นแต่ละตัวหมอว่า เหม็น ขนาดห้องผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกหมอบ่อยากเข้าเลย หมอบ่อยากเข้าไปตรวจเลยมันเหม็น เพราะฉะนั้นผู้ใดย่านเป็นต้องใส่ ดมเบิ่งวิทยากรดมก่อน วิทยากรนี่ต้องดมก่อนก่อนสิไปให้เขาเจ้าดม
<laughs>
อืม <laughs> เดี๋ยว
ดมดูค่ะทีนี้เรามาฟอกน้ำยาอนามัยของเราทีนี้
หอมหอม หายไหมคุณนาย
หายไหมกลิ่นที่เหม็นๆน่ะ
หายเลยน้ำปลา โอ้ยเนาะเอาเอือบไปเลย
นี่แหละ
นี่
ทีนี้นะ
เป็นจังไดเฒ่าคือกินจะดมซุมื้อบ่สิ
มาที่นี่มาเลยพ่อเฮาบ่มีกินตรงนั้นแล้วที่คนไก่โตก็อยากอยู่น้ำเฮาเบิดมือ
เบ้
เอ้
อ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งให้สามีรักสามี
ย บาบา
ผู้ใดสิไปนอนเฝ้าคักบ่
หลง
จัดการ
นั่นวะ
เอาเราเปรียบเทียบนะคะลูก
อันนี้ช่วยได้กลิ่นจุดซ่อนเร้นกลิ่นกายผู้ใดกลิ่นกายแห้งผู้ใดมีสิวอยู่หลัง
คนละใจกันอยู่ วิธีใช้ ทีนี้มาดูวิธีใช้น้ำยาอนามัยที่ถูกต้องก็
เออเฮาสิเห็นวิธีใส่
มีข้อควรระวังเนี่ย
ก็ควรระวังคือห้ามล้วงเข้าไปข้างในบางคนอ่ะใส่ว่าเปลี่ยนเอาตัวนี้แง่เข้าไปเราก็กด
ไปฉีดจืดจืดอยู่ข้างใน
แม่เป็นวิธีที่ผิดทีนี้วิธีใช้ถูกต้องก็
อยากสะอาดหลายดิ
บีบน้ำยาใส่มือแล้วก็ผสมน้ำถูให้เกิดฟองแล้วก็เอาไปฟอกบริเวณซ่อนเร้นไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้ทิ้งไว้เพื่อจะให้ประสิทธิภาพของน้ำยาทำงานก่อนไม่ต้องไปล้วงนะฟอกไว้ข้างนอกเฉยๆทีนี้เสร็จแล้วประมาณสัก
เราปล่อยให้มันทำงานก่อนเขาไปเฮ็ดแนวอื่น
2-3 ปล่อยให้ทำงานเราอาจจะสระผมเราอาจ
เอามาสระผม
แปรงฟัน
จะแปรงฟันล้างหน้า ล้างหน้าก็ได้ในระหว่างที่รอทีนี้เสร็จแล้วค่อยล้างออกทีนี้ล้างออกให้สะอาดต้องล้างออกให้สะอาดให้หมดจดอย่าไปล้างบางคนบอกว่า ใช้น้ำยาอนามัยแล้วไม่ล้างออกก็บอกว่าคันแพ้ไม่ใช่หรือบางคนล้างแล้วแต่ไม่สะอาด
บางคนใส่แล้วบ่ล้างออก
ไม่เพียงพอ ก็เกิดการคันแพ้ได้อันนี้ก็มาโทษของเรามันอยู่ที่คุณหรือเปล่า
เขาใส่ยังไงบ่ล่ะ
มันมีผู้ลางคนใส่บ่ล้าง
เขาอยากหอมหลายเลย
ใส่แล้วบ่ล้างแล้วย่างออกจากห้องน้ำบัดนี้มันขึ้นบันได เวลาขึ้นบันไดมันก็ฟอดแฟดฟอดแฟดฟอดแฟดเป็นฟองได้บัดนี้ป้าฟองก็ตกเปลงมาใส่บันไดพื้นบันไดหัวแตก
แบบจะมี
พ่อมัน
เอาอีหลีมีอีหลีแล้ว
บางคนก็ล้างบ่สะอาดบางคนล้างไหนคือมักง่ายตัวคนใจคนมักง่ายบ่บางคนล้างเพราะตำใดตำหนึ่งไม่ได้ให้ความสนใจในตรงนั้นแต่มันเป็นวิธีที่ผิดทีนี้เรารู้วิธีแล้วเราก็
แล้วควรเป็นมือ ควรเป็นมือของตัวเอง
ควรเป็นมือตัวเองอย่าไปให้มือคนอื่นล้างสามีก็ไม่ให้ล้างมันจะไม่เสร็จ
ฮัลโหลหวาน
มันจะไปเสร็จอันอื่นใช่ไหม
ทีนี้เรา
อันนี้อยู่บ้านนะแม่ว่าสาธิตสินค้า
ราคาก็ประหยัดมากๆเลยราคาก็ถ้าเรามีบัตรลดซื้อได้135
อันนี้อยู่บ้านนะแม่ว่าสาธิต
บาทแต่ถ้าเรายังไม่เป็นก็ซื้อได้ 180ประหยัด
ประมาณ4 โมงครึ่งนี่ล่ะ
ตอนนี้มีรุ่นใหม่ด้วยเนาะ
มีรุ่นใหม่เป็นโยเกิร์ตขาวอมชมพูทำให้ตัว
อ๋อ อืม
บ่
น้ำขาวด้วย
อ่า
โยเกิร์ตอ๋อก็มานานแล้วเนาะเออเออ
โยเกิร์ต
ค่ะ
ก็ใช้ดีอยู่ฉันก็ใช้รุ่นนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เออเออโอ้ดีเนาะ
แล้วแม่ม4 โมงแล้วแม่มสิออกไปบ้าน
4 โมงนะแม่สิได้ไปหาลูกค้า
บ้าน